มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพชร พุ่มพวง เปิดอัฐิพุ่มพวงดวงจันทร์ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันครบรอบ สามสิบสอง ปีการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ศิลปินที่อยู่ในใจคนไทยตลอดกาล ซึ่งปีนี้ลูกชายเพชร พุ่มพวงหรือว่าเพชร ภัควัฒน์ได้จัดพิธีทำบุญระลึกให้กับแม่ผึ้งพุ่มพวงที่วัดภาษี กรุงเทพมหานคร หลังจากทำพิธีเสร็จนะคะ เพชร พุ่มพวงได้นำพวงมาลัยมาไหว้คุณแม่แล้วก็ไหว้วางไว้บนอัฐิค่ะ โดยเพชรเองได้เปิดอัฐิแม่ผึ้งพุ่มพวงได้เห็นเป็นบุญตาเป็นครั้งแรกนะคะ รวมถึงให้แฟนๆได้ขอพรจากแม่ผึ้งอีกด้วย พร้อมกับนำโชคมาฝากแฟนๆ โดยได้ล้วงไหเลขกระดาษได้เลข สาม สาม และ หนึ่ง และ เจ็ด แปด และ เก้า ค่ะ ซึ่งบรรดาแฟนๆนะคะนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ